วันนี้นะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูของเรานะครับ โดยกองสาธารณสุขนะฮะก็ได้ นำรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามามอบให้น้องนะครับ ซึ่ง บ้านนาเลิงนะฮะซึ่งเมื่อ 3-4 วันที่แล้วน้องก็ได้เข้าไปหาเราที่อบจนะครับ วันนั้นก็ได้มอบข้าวสารอาหารแห้งแล้ว แล้วก็ ทราบว่าน้องมีความประสงค์อยากจะได้รถสามล้อคันโยก แต่ก็ยังไม่สะดวกนะครับ พอหลังจากที่เราได้ส่งเจ้าหน้าที่จากกองสาธารณสุขนะครับ น้องบุ๋มเข้ามาดูแล้วเนี่ย ก็เลยมาดูว่าเป็นเฉพาะรายเฉพาะคนนะครับ เพราะทางน้องโจอี้ก็ยังสามารถออกไปนู่นไปนี่ได้อยู่เนี่ยก็เลยว่าเราได้ใช้เงินจาก เงินที่เราอุดหนุนให้คลินิกมนุษย์ล้อนะครับ ในการซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆนะฮะที่จะมาใช้กับผู้พิการเนี่ยก็เลยมีรถไฟฟ้านะครับคันนี้นะครับ จึงได้นำมาถึงถือว่าเป็นคันแรกนะน้องบุ๋มเนาะนะครับ ก็เพื่อให้นะครับผู้พิการของเราเนี่ยสามารถ ไปไหนมาไหนได้สะดวกนะครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับ หลังจากที่พวกเรามาดูเพราะว่าทางเข้าบ้านที่เราได้สร้างให้นะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็ มีน้ำขังนะครับทำให้ผู้พิการเราไม่สามารถที่จะ เดินทางได้สะดวกวันนี้ทางอบจเราจึงได้นำหินคลุกนะครับ แล้วก็พร้อมรถ เกรดอะไรมาเพื่อปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้มีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นครับสำหรับด้านหลังที่เราเห็นนี้ครับก็จะเป็นเงินจากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ซึ่งในแต่ละปีองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูและสปสช หรือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็ได้ลงขันเงินกันนะครับ ปีละเฉลี่ยแล้วรายละประมาณ 3 ล้านกว่านะครับ ตอนนี้เรามีเงินทุนอยู่ประมาณ 15 ล้านนะครับ ในแต่ละปีเราได้สร้างบ้านและก็ปรับปรุงที่อยู่อาศัย มอบกายอุปกรณ์ให้กับผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็นี่ก็คืออีกหลังหนึ่งนะครับที่มอบให้กับน้องโจอี้นะฮะแล้วก็เราเพิ่งได้มามอบเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็ เป็นลักษณะทรงโมเดิร์นนะครับแล้วก็เป็นอิฐบล็อกมีห้องน้ำในตัวนะครับ อย่างน้อยๆก็ทำให้สภาพความเป็นอยู่ของน้องดีขึ้นครับ